ทุกคนครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาพบกับพี่แม็ค OSK รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับข้อสอบข้อนี้นะครับก็เป็นข้อสอบที่พี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนแล้วก็ผู้ปกครองหลายๆท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ต้องการอยู่พอดีนะครับก็เป็นข้อสอบเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย รอบสามัญปี หกสิบ นะครับซึ่งข้อนี้ก็คือเป็นข้อที่ได้มาจากความทรงจำของน้องๆของพี่ๆที่ได้ไปสอบในปี หกสิบ นี้มานะครับก็ได้มาบอกกล่าวกับพี่แม็กซ์นะครับก็ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้นำมาถ่ายทอดลงคลิปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านให้ได้ทราบแนวทางในการทำข้อสอบนะครับ จากโจทย์นะครับ x ส่วนสองลบ x ส่วนสามเท่ากับ x ลบสิบห้าจงหาค่าของ x ส่วนหกบวก ศูนย์จุดห้า x ครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการทำกันดีกว่าเนาะ อ่ะอย่างแรกเลยครับพี่ว่าพี่เชื่อว่าน้องสามารถหาคอรนอกันเป็นแล้วน้องสามารถนำเลขสามเลยนะคูณ ไขว้ขึ้นไปนะครับก็จะกลายเป็น สาม x ส่วน หก โอเคไหมครับส่วนตัวด้านล่างนะน้องก็สามารถนำเลขสองคูณแจกแจงเข้าไปด้านบนได้นะครับสองคูณหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ สอง x ลบหกนะครับเท่ากับ x ลบ สิบห้าทีนี้เราก็ ตัวส่วนมันเหมือนกันแล้วน้องก็สามารถจับเศษลบกันได้ สาม x ลบ สอง x มีค่าเท่ากับเศษ x ส่วนด้วยหกถูกไหมครับเท่ากับ x ลบสิบห้าทีนี้แก้สมการครับเราก็ย้ายหกขึ้นไปคูณที่ x ลบสิบห้าแต่เวลานำขึ้นไปคูณเราต้องใช้หลักการคูณแจกแจงนะครับก็จะกลายเป็น หก x ลบกับ เก้าสิบ นะครับนะทีนี้เราก็ทำการย้ายค่านะครับนำ x ย้ายไปลบ หก x นำลบเก้าสิบย้ายมาบวกนะครับก็จะกลายเป็น เก้าสิบ เท่ากับ หก x ลบ x นะครับ เก้าสิบ เท่ากับ ห้า x เพราะฉะนั้น x เดียวครับย้ายห้าไปหา เก้าสิบ x ที่ได้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ สิบแปด จากนั้นพอน้องได้ x ออกมาน้องก็จับ x ที่ได้เข้าไปแทนค่านะครับก็จะกลายเป็น สิบแปด ส่วน หก นะครับบวกกับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สิบแปด โอเคไหมครับ หกตัดสิบแปดเนี่ยได้สามถูกไหมฮะได้สามครั้งนะ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบแปด ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ มันก็คือครึ่งหนึ่งของ สิบแปด ถูกไหมก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้น สาม บวก เก้า จึงมีค่าเท่ากับ สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบรอบสามัญของสวนกุหลาบปี หกสิบ ข้อนี้ตอบ สิบสอง นะครับ จะสังเกตว่าข้อนี้นี่ไม่ยากเลยนะครับก็เป็นสมการพื้นฐานปกตินะครับก็ หวังว่าน้องจะได้รับไอเดียของแนวข้อสอบสวนกุหลาบนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แม็ค OSK รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ